Get Star Art Show วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตข่าวคราวในวงการศิลปะ Art News กับนิทรรศการ Variety Yo นิทรรศการเดี่ยวครั้งที่ 4 ของศิลปินหญิงผู้มีสีสันจัดจ้าน เป็นอัตลักษณ์ของวงการศิลปะ คุณโยทะกา จุลโลบล โดยนิทรรศการครั้งนี้เป็นการรวบรวมผลงานถึง 4 คอลเลกชันมารวมกันในโลกของศิลปะ โดยคุณโยทกามีบทบาทที่หลากหลาย และหลายคนอาจรู้จักเธอในฐานะผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์ทางศิลปะ หรือแม้กระทั่งเป็นผู้บริหารสื่อ ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา เธอไม่เคยหยุดที่จะทำอีกหนึ่งหน้าที่ นั่นก็คือศิลปินนั่นเอง นิทรรศการ variety yo ดึงเอาคำว่า Variety หรือหลากหลายมาเป็นชื่องาน เป็นอีกหนึ่งคำที่สามารถบรรยายความเป็นคุณโยทกาได้ใจความชัดเจนและละเอียดมากยิ่งขึ้น
ศิลปะที่มีการประกวดหรือมีการจัดระดับของงานศิลปะนั้นเป็นเรื่องยากแต่งานศิลปะนั้นเป็นเรื่องง่ายใครก็วาดได้งานศิลปะทุกคนวาดได้แต่ว่ามันจะมีงานศิลปะที่เป็นระดับของมันดังนั้นงานศิลปะเนี่ยอย่างน้อยมันก็ต้องมีการฝึกฝน เท่าที่เราเห็นว่างานศิลปะของโยเนี่ยจากครั้งแรกมาณเวลานี้เนี่ยงานศิลปะของโยได้พัฒนานะชอบมากเลยรูปนี้รูปนี้ก็ชอบไอ้โจ๊กเกอร์นี่ชอบมากไฮไลท์ของโยเลยนะหมายความว่าตั้งแต่โยเขียนรูปมาทั้งหมดของโยรูปนี้โคตรดีรูปนี้โคตรดีมีสองรูปที่ดีโคตรเลย เป็นศิลปะที่มีคุณค่าเลยอันนี้ของโยคือหมายความว่าบรรลุธรรมเห็นงานโยตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็พี่น้องศิลปินทุกคนรู้เขาดูออกว่างานศิลปะของโย ทั้งสองชิ้นนี้ดีนั่นก็คือมาตรฐานของโยเริ่มพัฒนาสูงขึ้นด้วยการเรียนรู้ของโยเองนี่ถือว่าโยประสบความสำเร็จ ก็ขอบคุณโยที่โยชอบงานศิลปะแล้วสิ่งที่ขอบคุณโยมากที่สุดก็คือโยได้ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดให้กับครูบาอาจารย์ของพี่ให้กับพี่พี่ของพี่แล้วก็น้องๆของพี่นั่นก็คือการประชาสัมพันธ์ทุกครั้งที่โยทำนั้นดีถึงแม้มันจะออกดึกหน่อยแต่มันก็เป็นสิ่งที่เก็บไว้อยู่ใน Facebook ทุกอย่างอันนี้คือโยทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วโยน่ารักที่สุดแล้วยินดีกับโยในวันนี้นะพี่น้องทุกคนยินดีตบมือให้โยหน่อยพวกเราสุดยอด นะ
สามารถติดตามข่าวสารวงการศิลปะได้ใหม่ในรายการ Get Star Art Show สนับสนุนโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม